สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับ ไอ ที บ้านบ้านทีวีนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการตรวจสอบไฟล์ หรือว่า ยู อาร์ แอล ไอ พี โดเมนต่างๆ ว่าไอสิ่งที่เรามีอยู่มันเป็นไวรัสหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำโดยการใช้เว็บไซต์นะครับผม VirusTotal นะครับ ก็ให้ท่าน เปิด เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ไปได้เลยนะครับผม VirusTotal นะครับ ซึ่งเว็บไซต์อันนี้นะครับมันถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมก็คือสามารถที่จะตรวจสอบว่าไฟล์ที่เรามีอยู่นะครับมันเป็นไวรัสหรือเปล่า หรือว่าเป็น malicious เป็นเป็นไฟล์ที่ประสงค์ร้ายต่อต่อคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีการ ให้ค้นหาด้วย ยู อาร์ แอล ได้นะครับ แล้วก็ search ไม่ว่าจะเป็น search ยู อาร์ แอล ไอ พี domain หรือว่าไฟล์ hash ต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตให้ดูนะครับ ผมเอาง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับ ลองใช้เป็นตัว google dot com นะครับ ซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นไวรัสนะครับ เพียงแต่ว่าจะลองพิสูจน์ให้ดูนะครับ ก็ให้ทำการ copy ยู อาร์ แอล ของท่านนะครับ ให้เอามาวางนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้กด enter นะครับ พอ enter เสร็จแล้วนะครับ ตัวเว็บไซต์เองก็จะทำการ analyze นะครับ ว่าไอสิ่งที่เราป้อนไป ยู อาร์ แอล อันนี้นะครับ มันปลอดภัยหรือเปล่านะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าว่าขึ้นเป็น clean นะครับ ก็คือ อแสดงว่า ยู อาร์ แอล นั้นๆนะครับ มันปลอดภัยนะครับ ก็ดูจากแหล่งอ้างอิงจาก บริษัทหรือว่า vendor ที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ การ detect antivirus นะครับ ก็ ก็จะเป็นตามตามนี้นะครับผม ที่เขา detect ได้นะฮะก็จะมีค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Fortinet นะครับ Kaspersky นะครับผม อี เซ็ต นะครับผมก็จะมา detect ว่าเฮ้ย ยู อาร์ แอล นี่นะมันปลอดภัยนะครับ ซึ่ง มันเป็น มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะต้องเช็คในเมื่อเรามีความในใจว่าเอ๊ะมันมันปลอดภัยหรือเปล่าสำหรับ ยู อาร์ แอล นี้ที่เรากำลังจะเข้าไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีไฟล์นะครับ มันก็จะมีตัวปุ่มให้เราคลิกไฟล์แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปให้ทาง VirusTotal ช่วย Analyze ออกมานะครับ ก็ เป็นเว็บไซต์ดีๆนะครับ ที่นำมาฝากสามารถเอาไปใช้งานดูนะครับผมมัน ใช้งานไม่ยากนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนำมาฝากกันนะครับ ลองเอาไปใช้งานประยุกต์ใช้ดูนะครับผม ก็โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้รับชมคลิปดีๆ ทันเหตุการณ์กับช่องของเรานะครับ ไอ ที บ้านบ้านทีวีนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ